ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับในฐานะผู้เสนอร่าง แล้วก็ผู้ประสบภัย จากกฎหมายนี้ ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับที่มาช่วยชี้แจง ให้สภาได้ทราบถึงข้อความเห็นของทาง กฤษฎีการวมถึงหน่วยงานข้าราชการส่วนใหญ่นะเพราะว่าวันที่ผม จริงอยู่ครับผมได้เข้าไปชี้แจงเนี่ยอยากให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกนึกภาพนะ เหมือนเวลาเราอยู่ในกรรมาธิการนะครับแล้วเราโดน เป็นสสแล้วไปโดนแบบแต่กลับกันนะครับไปโดนเขาอัดนะครับ <laughs> ก็ก็ทำให้เข้าใจความรู้สึกข้าราชการหลายๆครั้งที่มาที่กรรมาธิการเราเหมือนกันนะครับแต่ก็เป็นผมว่าวันนั้นก็เป็นการพูดคุยที่ อยู่ใน มีสาระนะครับแล้วก็จริงๆก็ได้ตอบในข้อ คิดเห็นไปแล้วก็นึกว่าจะเปลี่ยนใจทุกท่านได้นะครับวันนี้ก็เข้าสภาก็จะถือโอกาสให้ ได้ผมได้ชี้แจงนะครับให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้ทราบว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับจริงๆมันไม่แบบ แย่ขนาดนั้นใช่ไหมครับอย่างประเด็นแรกนะครับท่านประธาน สิ่งที่ รัฐบาลหรือทางครม.ได้ตอบมาเนี่ย ตะกี้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในใจความสำคัญหลักที่ ผม อยากจะได้เลยหรือคำตอบที่ผมอยากจะรู้เลยว่าทำไมคนตัวเล็กทำเหล้าเบียร์ขายไม่ได้ครับ คือมัน คือไปพูดถึงว่าอาจทำที่บ้านอะไรไม่ได้เนี่ยโอเคห่วงความปลอดภัยเดี๋ยวผมจะชี้แจงต่อไป แต่คำถามนี้ไม่ได้รับคำตอบเลยว่าทำไมต้องกำหนดกฎกระทรวงซึ่งเป็นกฎหมายระดับรองไว้เนี่ย สิบล้านลิตรใช่ไหมครับผลิตเบียร์หรือหนึ่งล้านลิตรบูผับหรือว่าถ้าจะบอกว่าโหโรงใหญ่ถ้าโรงเล็กเนี่ยไม่มีคุณภาพอ้าวแล้วทำไมสุราชุมชนคุณให้เขาแค่ห้าแรงม้าเจ็ดแรงคนอะ คือย้อนแย้งสุดๆครับซึ่งอันนี้เลยบอกว่าเนี่ยกลัวว่าการโคเดี๋ยวจะไม่มีคุณภาพเอายังไงแน่ครับ งั้นให้เบียร์ทำเล็กๆแล้วขายไหมเหมือนสุราชุมชนหรือว่า สุดท้ายก็ยกเลิกสุราชุมชนไปเลยไหม เพราะว่าทำเล็กเกินไปคือเอายังไงกันแน่ครับคือสุดท้ายก็เลยบอกว่าคุณภาพมันไม่อยู่ ที่ปริมาณซึ่งเป็นปัญหาหลักใจความจริงๆที่ผมได้มายื่น ตรงนี้ใช่ไหมครับท่านประธานในลำดับแรก ซึ่งในเรื่องคุณภาพอีกอย่างหนึ่งนะครับและการควบคุมเนี่ยผมแบ่งการควบคุมเป็นสองอย่างคือ quality control หรือการควบคุมคุณภาพทางสรรพสามิตเนี่ยก็มีการ ตรวจอยู่แล้วนะครับแล้วซึ่งพรบนี้ก็ไม่ได้ไป ยุ่งอะไรกับการตรวจคุณภาพสุรา เลยนะครับมันแค่เป็นการที่กำหนดทลายหลักเกณฑ์ในการที่เราผมมองว่าเป็นการผูกขาดแล้วก็เอื้อในทุนเท่านั้นเอง ส่วนการควบคุมเรื่อง การดื่มเนี่ย การควบคุมการดื่มนี้มันยิ่งแล้วใหญ่เลยครับท่านประธานมันอยู่คนละพรบแล้วผมเชื่อว่าจริงๆแล้วบอกว่าเฮ้ยทำเองที่บ้านได้เดี๋ยวคนจะดื่มสุราเยอะขึ้นเนี่ย ทำเบียร์เนี่ยใช้เวลากว่าจะได้นะครับใส่ขวดกินเนี่ยเป็นเดือนนะครับไปซื้อง่ายกว่าอยู่แล้วครับท่านประธานคือ มันไม่น่าจะเกี่ยวนะครับแล้วปริมาณที่ทำเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เบียร์ในตลาดหรือ market share มันจะเพิ่มสูงโดยมีนัยสำคัญ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องประเมินว่าเสรีภาพของประชาชนที่ทำอะไรทุกอย่างในบ้านเราเองได้เนี่ย กับ การที่เขาจะควบคุมในสิ่งที่มันแบบ ไม่มีประโยชน์ครับไม่ได้มีผลอะไรเลยอ่ะมัน อะไรมันมีค่ามากกว่ากันครับเสรีภาพ หรือว่าอะไรครับผมว่าเสรีภาพมีค่าที่สุด นะครับ อย่างบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้มเองที่บ้านได้เดี๋ยวเดี๋ยวอุตริไปใส่วัตวัตถุดิบอะไรเงี้ยมันก็ตรรกะเดียวกันกับ ถ้า ผมผัดกะเพราร้านอาหารตามสั่งผัดกะเพราแล้วเขาใส่ น้ำยาล้างจานให้ผมกินเหรอครับ ต้องไปควบคุมไหมครับ คือ เหล้าเบียร์ครับคือสุดท้ายเนี่ยอาถามว่าแล้วผมจำได้ว่าวันหนึ่งมีคนหนึ่งวันนั้นพูดว่าเอาถ้าทำมาแล้วอย่างงานบวชงานแต่งถ้าคนกินแล้ว เป็นอะไรไปใครรับผิดชอบไม่มีกฎ มันมีกฎหมายอาญาอยู่ครับอยู่ดีจะไปใส่น้ำยาเอ่ออะไรนะ ยาฆ่าหญ้าให้คนกินเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับแล้วคือจริงๆอันนี้มันเป็น สิ่งที่ ราชการแล้วก็รายใหญ่เนี่ยพยายาม ใส่ร้ายวงการสุราชุมชนพื้นพื้นบ้านมาตลอดนะครับมันไม่มีใครใส่หรอกครับจะบ้าเหรอครับ กระทบกับสิ่งแวดล้อมในประเด็นนี้ที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดมานะครับกระทบกับสิ่งแวดล้อมไหม ก็ถามว่า รายย่อยกระทบไหมรายใหญ่กระทบไหมแล้วคือมันแตกต่างกันยังไงครับ หลายๆครั้งที่ผมไปดูลงพื้นที่ไปพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องในทุกจังหวัดนะครับเรื่องสุรามาเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเลี้ยง ปศุสัตว์เพื่อกินสาเหล้า แล้วก็เป็นปกติครับที่ทำเบียร์เนี่ยก็จริงๆแล้วถามว่าอะไรที่มันออกมาบ้างครับถ้าสมมติทำเบียร์ก็เป็นข้าวบาเล่ที่ผ่านการสกัดน้ำตาลออกมาแล้วซึ่งปกติแล้วก็เอาไปเลี้ยงวัวเหลือก็ทิ้งเป็นเหมือนขยะเปียกทั่วไปนั่นเองก็ไม่ได้มีอะไรที่มันมากมายกว่านี้รวมถึงว่าถ้ากลัวว่าเฮ้ยโรงงานมันจะใหญ่เกินไปจนควบคุมไม่ได้เรียนตรงนี้ครับท่านประธานผ่านผ่านไปยัง ผู้แทนราษฎรทุกท่านครับว่า จริงๆแล้วก็มีกฎหมายแรงโรงงานอยู่แล้วนะครับที่ต้องไปปฏิบัติตามคือห้าสิบตอนนี้คือเป็นห้าสิบแรงม้าแล้วซึ่งตรงนี้คือพรบ โรงงานเนี่ยได้เพิ่มแรงม้าของโรงงานไปแล้วนะครับแต่สรรพสามิตก็ยังไม่ได้แก้จากห้าแรงม้าเป็นห้าสิบแรงม้า อันนี้ก็อาจจะเป็นในหลักคิดที่ท่านบอกว่าเดี๋ยวเล็กๆแล้วทำไม่มีคุณภาพ หรือเปล่านะครับแต่ก็ให้สุรากันทำแบบไม่มีคุณภาพเล็กๆต่อไปอย่างนี้เหรอ อืม นะครับแล้วจะบอกว่าพูดจริงครับอันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะแก้กฎหมายลำดับรองและมีการพูดคุยเนี่ยผมพูดคุยจริงๆนะ คือพูดคุยมาสามปี สี่เดือนแล้วครับ นะครับตั้งแต่ผมเอาเข้ากรรมาธิการซึ่งกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจที่มีท่านสิริกัญญาตันสกุลเนี่ยประธานใหม่ของผมเนี่ยเป็นกรรมาธิการท่านยืนยันได้นะครับว่า เราพูดคุยกับสรรพสามิตแล้ว เกือบสิบรอบนะครับในเรื่องประเด็นต่างๆเนี่ยแล้วคือผมจำได้เลยครั้งแรกมาบอกโอ้ทำอยู่ครับทำอยู่ครับตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนที่สองมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเฮ้ยผมก็มาเว้ยครั้งที่สามเนี่ย โอ้ใกล้แล้วครั้งนี้มาต้องแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูละ คือแก้แก้ประมาณสองมาตราครับในกฎกระทรวงอะไรครับคือแบบนานมากครับประมาณปีที่สองเนี่ยผมก็ ปรากฏว่าจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองครั้งที่สามมาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยเลย เมื่อไหร่จะเสร็จนะครับคุยจริงครับ คือคือถ้าจะพูดอย่างเงี้ยครับว่าจะแก้กฎกระทรวงผมว่าท่านรัฐมนตรีเป็นตัวแทนของครม.แล้วมาพูดเลยครับว่าจะสามเดือนจะสองเดือนเนี่ย ให้สัญญาตรงนี้ผมว่าสภาไม่โกหก นะครับเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนไม่อยากมาโกหกกัน ครับ ในประเด็นที่ผมได้ชี้แจงไปหมดเนี่ยผมก็ว่า ทุกคนน่าจะคิดว่ามัน make sense ครับแต่คือเนี่ยสิ่งที่ ยังคาใจรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลอยู่เนี่ยผมว่าผมก็ได้ตอบไปหมดแล้วผมก็อยากเห็นทุกคนนะครับตะกี้ผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยโหวต ร่างพรบกัญชามากซึ่งผมพอฟังอภิปรายเนี่ยเกือบทั้งวันเนี่ยผมรู้สึกเลยนะครับว่าเฮ้ยมันมีความที่มันเป็นเหมือนพรบนี้สรรพสามิตสุรา ตะกี้ทุกคนพูดถึงว่าประชาชนจะได้ประโยชน์ยังไงเกษตรกรจะได้ประโยชน์ยังไงผมก็ว่าไอ้ร่างพรบนี้ก็เหมือนกันครับการให้รายย่อย ได้ทำในท้องถิ่นต่างๆการสร้างความภูมิใจในท้องถิ่นช่วยเหลือเกษตรกรแปรรูปผลิตผลเพื่อยืดอายุอายุ ของสินค้าเขา และเพิ่มมูลค่าเนี่ยผมว่าประชาชนได้ประโยชน์หมด ผมหวังว่าจะไม่ลืมสิ่งที่ท่านเพิ่งอภิปรายไปกันนะครับ เนื้อหามันชักเหมือนกันเหลือเกินครับแล้ววันนี้เนี่ยเรามีพรบที่มันเป็น สร้างประวัติศาสตร์ นะครับสามพรบด้วยกันก็คือกัญชาได้ผ่านไปแล้วนะครับกัญชากัญชงก็เป็นที่น่ายินดี สุราก้าวหน้าหรือพรบสรรพสามิตนี้แล้วก็สมรสเท่าเทียมผมก็หวังว่าวันนี้นะครับเราจะเป็นวันที่สร้างประวัติศาสตร์เหมือนที่ทุกคนได้พูดว่าวันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์นะครับว่าเราจะได้โหวตแล้วผ่านทั้งสามร่างไปด้วยกันนะครับ ผมขอยืมคำพูดของท่านอนุทินนะครับขอเอ่ยนามไม่ได้เสียหายครับ ที่ท่านได้อภิปรายตะกี้ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่ท่านพูดถึงว่ากัญชาเนี่ยหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่ว่า เราจะทำยังไงพรบสุราเนี่ยเราก็มีการควบคุมอยู่พรบหนึ่งเฮ้ยมันข้อดีที่ชาวบ้านได้มันก็มีอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ จริงอยู่ครับว่าทุกอย่างในโลกนี้มีทั้งดีและไม่ดีแต่ผมว่า สิ่งเดียวที่เป็นนิจจังของโลกนี้ที่ทุกคนต้องการคือความยุติธรรมครับ แล้ววันนี้ครับพรบนี้มันไม่ใช่แค่ให้คนทำเหล้า หรือผมได้ต้มเบียร์ แต่มันคือความยุติธรรมที่ ประเทศนี้และเหล่าผู้แทนราษฎรที่ เราทำเพื่อประชาชน นะครับเราเป็น ลูกน้องของประชาชนครับเราจะแสดงให้เห็นว่าวันนี้แหละครับว่า เราเป็นลูกน้องของประชาชนจริงๆเราไม่ใช่ จะเชื่อเป็นรัฐราชการรวมศูนย์ แบบนี้ครับขอบคุณมากครับ